สวัสดีครับ ผมนายจักรภธร เมฆาคุณนะครับ นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ปีที่สองนะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับเลนส์พรีเวนเซียนะครับ ซึ่งจะเป็นเลนส์พรีเวนเซียป้องกันแสงสีน้ำเงิน ซึ่งคนสมัยนี้เขาใช้อุปกรณ์สื่ออิเล็กทรอนิกส์มาก จะทำให้ส่งผลกระทบต่อจอ เอ่อกระจกตาเสื่อมนะครับ โรคกระจกตาเสื่อม ซึ่งเลนส์ตัวนี้จะช่วยป้องกันแสงจากพวกอุปกรณ์พวกคอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับ และจะทำให้ลดการบิดเบือนของภาพได้เป็นอย่างดีนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ
That I be standing right here talking to you about another path.
นี่ครับ ภาพจะคมชัดลดการบิดเบือนมากครับ
That it wouldn't last. Had to switch up,
ลดการบิดเบือนของแสง และถ้าตัวเลนส์ตัวนี้เป็นของ
pays.
ของเลนส์ พรีเวนเซียตัวนี้จะมีเบอร์สายตาตั้งแต่ ศูนย์ ศูนย์ ถึง เจ็ด เจ็ด เอ้ย ถึง ห้าร้อย เอียจะไม่เกิน สองร้อย นะครับ ไม่เกิน สองถึงสามร้อย ซึ่งถ้าเกิดจะดูได้เลยว่าแสงมันป้องกันได้ ได้จากตรงนี้เลยครับ เนี่ยครับ จะเป็นโค้ดสีน้ำเงิน สีน้ำเงินที่จะช่วยป้องกันแสงได้เป็นอย่างดี แล้วถ้าต้องการให้รู้ว่าเลนส์พรีเวนเซียนี้เป็นของแท้ไหม จะมีใบรับประกันนะครับ ซึ่งใบรับประกันจะมีหน้าตาอย่างนี้นะครับ เลนส์พรีเวนเซียของแท้จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่คือเลนส์พรีเวนเซียครับ ใบรับประกันของทางบริษัท ซึ่งเป็นบริษัทของไทยที่ผลิตเลนส์ของต่างประเทศ ซึ่งมาเขามาเปิดสาขาในประเทศไทยด้วยนะครับ ทางร้านผมได้เอาเข้ามา เลนส์พรีเวนเซีย คนต้อง คนต้องใช้มากครับสมัยนี้ มันเป็นสิ่งที่ป้องกันได้เป็นอย่างดี เพราะคนเราใช้คอม ใช้คอมพิวเตอร์ทุกวันเป็นเหมือนกับส่วนหนึ่งของ ของชีวิตใน ในชีวิตประจำวัน นี่ครับ หน้าซองของเลนส์นะครับ หน้าซองของเลนส์นะครับ แล้วก็ความคมชัดจะเห็นได้เลย การลดการบิดเบือนทุกอย่าง จะเห็นได้ชัดเจน สีจะชัดขึ้น มากกว่าตัวเลนส์ธรรมดาที่คนทั่วไปเขาใช้กัน ซึ่งเลนส์ตัวธรรมดานี้จะไม่ป้องกันแสงได้ของพวกคอมได้ แต่จะป้องกันพวกแสง ยู วี ได้มากกว่า แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเลนส์ของพรีเวนเซียจะป้องกันแสง ยู วี และแสงสีน้ำเงินทุกอย่างครับ ถ้างั้นผมขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
Without you, my friend.